สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ คือตอนนี้ร้อนมากนะคะ ก็เมื่อกี้คือน้องมางานแล้วนะคะ คืองานอะไร งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ พี่ทุกคน ก็เป็นญาติกันเนาะ ก็เป็นน้านี่แหละ เขาขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้วนะคะ พี่ทุกคน นี่บ้านหลังนี้เลยนะคะ สีส้มนี่เลย เห็นแค่อะไรเขาเรียกว่าประตูเนาะ รั้วอะไรอย่างนี้ก็คือสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาพี่ๆทุกท่านไปชมบ้านใหม่ที่เชียงตุงเนาะ ว่าจะสวยไหมเนาะ แบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มารอดูกันนะคะ นี่นะคะ ก็คือรั้วบ้านเนาะ ก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนี่เอง ไม่กี่วันนี่เองนะคะ ก็ขึ้นบ้านใหม่แล้วเนาะ สร้างบ้านก่อนทำรั้วบ้านนะคะ เพราะว่าทำบ้านเสร็จก่อน รั้วนี่มันทำเร็วอยู่แล้วเนาะ ทำไวอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็คือเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ โอ้ย ไอติมมาบังแล้ว ไอติมมาบังแล้ว <laughs> ก็พาชมบรรยากาศบ้านใหม่นิดนึงนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนเนาะ คือแบบสีสวยมากนะคะ เฮ้ย อยากได้สักหลังหนึ่ง <laughs> นี่สวยมากเลยนะคะ นี่คือแม่เฒ่าพี่วัน คือญาติกันนี่แหละ นี่นะคะ บรรยากาศข้างในเนาะ ก็พาดูนิดนึงเนาะ เพราะว่าคนก็เยอะมากนะคะ อ๋อ จะได้ถ่ายลงยูทูบเนี่ย เหมือนเจ้า เขาเปิดเพลงเสียงแห้งเลย ถ่ายมาได้ไอ้เด้อ เขาเปิดน้ำมนต์อะไร เดี๋ยวมาถ่ายอีกหนึ่ง อ๋อ นี่นะคะ บรรยากาศข้างในนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ คนแขกก็มาเยอะมากนะคะ เมื่อวานนี้วันเริ่มเตรียมงานอะไรอย่างนี้ก็คนก็มาแล้วนะคะ วันนี้คือแบบเป็นวันงานเนาะ ก็คือคนจะเยอะหน่อยนะคะ อันนี้แค่อยู่ในบ้านเนาะ มันจะเย็นหน่อยอย่างเงี้ย คือจะมีสาม เฮ้ย ไม่กล้าเข้าไปข้างในอะ เพราะว่าคือกลัวของอะไรหายเนาะ เพราะว่าเขาขึ้นบ้านใหม่แล้วอะไรเงี้ย ก็จะมีสามห้องน้ำ เอ้ย สามห้องนะคะ สามห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องอาบน้ำ หนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำนี่จะมีอยู่ในห้องอาบน้ำก็มีนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นข้างหลังครัวนะคะ นี่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่แล้ว อากาศร้อนมากนะคะ ตอนนี้ก็คือออกที่นั่นมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวน้องบัวหองจะพาไปดูพี่ๆเขารำวงนะคะ นี่สาวสวย สาวสวยอยู่นี่ นี่สาวน้องออนะคะ บัวแก้วไม่ได้เห็นนานเลย ทักทายบัวแก้วหน่อย งานรำวงนะคะ รำวงเชียงตุงนะคะ ถ้าแบบมีงานอะไรแบบนี้เขาก็จะรำวงอะไรประมาณนี้เนาะ คือแบบ นี่ เพื่อนๆก็มีเยอะมากเลยนะ โอ้ สนุกเลยค่ะ นี่คือนะ คือเดี๋ยวน้องบัวหองจะพาพี่ทุกท่านไปดูในครัวนิดนึงนะคะ ว่ามีอะไรเลี้ยงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงรอดูพี่ๆเขารำวงก่อนนะคะ พี่ๆป้าๆนะคะ สนุกสนานกัน เจ้าของงาน เจ้าของงาน เอ้ย เจ้าของบ้านใหม่นะคะ ไปไส สาวสวย ไปไส ไม่ได้ยินเลย นี่ก็มีแบบเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูในห้องครัวนิดนึงนะคะ ว่ามีอะไรเนาะ ก็เมื่อวานนี้คือแบบเตรียมงานทั้งวันเลย ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็จะพามาดูในห้องครัวนิดหน่อยนะคะ จะตักอะไรเอ่ยสาวสวย ไม่ได้เจอนานเลย ไม่ค่อยได้ออกกล้องเลย <laughs> นี่คืออะไร พาดูห้องครัวนิดหน่อยนะคะ คือแบบเนื้อยำนี่จะหมดแล้ว โอ้ เกลี้ยงแล้ว เมื่อกี้เหลือเยอะเลย โอ้ นี่คือผัดนะคะ จะหมดแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าน้องมาสายมากนะคะ เพราะว่าวันนี้ตื่นสายนิดหน่อย เมื่อวานนี้อยู่ถึงดึกนะคะ นี่ก็คือจะมีแกงอะไร อันนี้คือเนื้อทอดนะคะ นี่ก็แกงผักหมากปักนะคะ นี่ แล้วก็เนื้อหมูนะคะ อันนี้คือเนื้อฮังเลนะคะ มีน้ำซอส ซุปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คืออะไร นี่เป็นยังนี่
โอ้จ้า มาโอ้จ้า
ยำนะคะ
ปวดท้องเราก็ปวดท้อง ปวดท้องสาวมีไหม
จินเนอะ จินเนอะ
หน้าห้อง
ตัดเนอะ ถ่ายปะโคยก็ได้
เขาว่ากับไทยว่า
ถ่ายปะโคยก็ได้
ไส้อ่อน
ไส้อ่อน อ๋อ ไส้อ่อนทอดเหรอ
อ๋อ ไส้อ่อนทอด
อ๋อ ดูพ่อครัวนะคะ กำลังทำกับข้าว
สามรสนี่นะ ไส้อ่อนทอด ไอ้เนี่ย
นี่นะคะ ก็คือจะมีเนื้อทอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้โห คือแบบร้อนมากนะคะพี่ทุกคน เห็นแค่หน้าก็พอแล้วนะคะ เพราะว่ามันร้อน แต่งตัวไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคะวันนี้ เพราะว่าน้องบัวหอมไม่ได้ซื้อชุดสวยๆ ใส่เหมือนคนอื่นเนาะ นี่นะคะ ก็คือแม่เจ้าของงานในวันนี้เนาะ นี่ อันนี้ลูกสะใภ้นะคะ แนะนำนิดนึง อันนี้ก็ลูกสะใภ้เนี่ย โอ้ เจ้าภาพเนี่ยเชียร์เมียอยู่เนี่ย เจ้าภาพเนี่ยเชียร์เมียอยู่เนี่ย มาเหรอ กลับมา กลับมา เฮ้ย ไม่ได้เจอนานในเมือง ไม่ได้เจอนานในเมือง ใส่อะไรไม่รู้ ใส่นี่เหรอ ใส่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ใส่ดิ ใส่ดิ นี่ก็คือที่แบบเขาเตรียมงานมาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะใส่แบบนี้เนาะ โอ้ เป็นร้านเลยเนี่ย เจ้าของงานนะคะ ผู้ชายที่เชียร์เบียร์ก็คือเจ้าของบ้านในวันนี้เนาะ ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาวนี่นะคะ ก็คือเป็นภรรยาเนาะ เจ้าของงานวันนี้นะคะ สวย จัดดอกไม้สวยเลยนะคะวันนี้ พี่น้อง พี่น้อง พี่วัด พี่น้อง ไม่ฟังอะไรเลยอะ นี่นะคะ ก็ถ้ามีงานที่เชียงตุงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็จะรำวงกันแบบนี้นะคะ ก็มาสนุก มาสนุกนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าไงนะ มาฉลองนะคะ เพราะว่า มาให้กำลังใจเจ้าภาพอะไรประมาณนี้เนาะ นะคะ ก็ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็คืออีกวันหนึ่งนะคะพี่ทุกคน เมื่อวานนี้ไม่ทันได้ปิดคลิปอีกตามเคยนะคะพี่ทุกคน <laughs> มันจะเป็นแบบประจำแล้วนะคะ ช่องน้องเนี่ยคือแบบไม่ทันปิดคลิปตลอดเลยนะคะ ก็เมื่อวานเนาะก็มีแบบเขาเปิดเพลงเสียงดังนะคะ น้องก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายต่อนะคะ แล้วก็ไม่ได้จบคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยงานทำนั่นทำนี่เนาะ ก็จนค่ำจนมืดไปนะคะ ก็เลยไม่ได้ปิดคลิปไปนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายอะไรเพิ่มอีกไหมเนาะ ก็เลยแบบไม่ทันปิดคลิปนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือมาอยู่บ้านนะคะพี่ทุกคน ค่ะ ก็แสดงความยินดีกับเจ้างานด้วยนะคะ เจ้าภาพนะคะ ที่แบบขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้เนาะ ก็จะมาปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะพี่ๆทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ